อุ้ย
เห็นไหม
แม่นหยังระบาดนี่
เห็ดมันปูครับผม อืม
โอ้
ขาเห็ด อุ้ย
อุ้ย แม่นหยังระบาดนี่
เห็ดขมิ้นครับผมมึงเนี่ย พาด
พอหยังระบาดนี่ ได้ปะ
โอ้ย
อุ้ ย
กอแดง นี่ครับ
อุ้ย
ขาใหญ่
เริ่มมาแล้วครับผม มาแล้วครับโอ้ยเบิ่งขาเพิ่นครับผม
ที่ละ ขาใหญ่แห้งครับ ปาดมันไง อุ้ยดอกยางไงครับผม
สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ
ครับผมบ่ได้พ้อสองบ่าวหลายมื้อแล้วครับผม
แมนครับผม
สวัสดีพี่น้องทุกท่านเด้อครับผม
สองบ่าวบ่สบายกำลังหายครับผม
เป็นอาทิตย์แล้วครับผม
แมนครับ
ไข้หวัดใหญ่ครับ
ตอนนี้ก็มีแค่แหบๆข้อนะบ่าวเนาะ
แม่นแม่นเซาอาการอื่นเซาเบิดแล้วครับ
แมนครับผม
หันกลับไปโพสต์อยู่อุบลครับ
แมน
อันนี้ก็มาฮอดเชียงใหม่แล้วครับผม
แมนครับผม
พอดีทางนี้เห็ดระโงกกำลังออกครับผม
แมนครับเพิ่งมาหอดหมู่บ้านเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องขึ้นภูครับผม ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าได้เห็ดละโงกลงไปครับพี่น้อง
ครับกลับไปลองซ่อมกับสองบ่าวเบิ่งครับว่า มื้อนี้สองบ่าวสิหมานส่ำใดครับผม
แมนครับผม
ครับมื้อแรกแหกหมานครับผม
แมน
ไปไปลุ้นเบิ่งครับผม
ไปลุ้นมาครับ มาพอดอกบานเพื่อนแล้วครับ
ดอกแรกแหกหมานครับผม
แมนครับผม กำลังบานใหม่ๆครับผม
โอ้ยดอกในบาน
ปาดมันไง อุ้ยดอกยางไงครับผม เฮ้ยนี่ครับ เป็นหนาขาวครับผม มีแต่ดอกงามๆหน้าหนาเลยครับ อุ้ยดอกน้อยๆเพิ่น
เอาไปตื่มกันครับผม
โอ้โหแกงแสบเหมือนกันนี่ครับนี่ นี่ อุ้ย
ดอกไหนแห้งเลย
เมียนครับดอกหนาดอกไงแห้งครับ ไข่บ่
แม่น ใส่ก็ได้
ยังใจอยู่นี่ นี่ครับ
หอมเนาะ
หอมแห้ง มาปล่อยดานเห็ดไข่แล้วมันครับ จีน่าสิกระไรหลายครับ
พอยังละบาดนี้ เออ
โอ
อุ้้ย
ยกอแดง นี่ครับ
อุ้ย
ขาใหญ่
เริ่มมาแล้วครับผม
อืม อุ้ยผมหนีมาแล้วครับนี่
ไปใหม่หนาแห้งนะบ่
เมนครับผม
อุ้ย
เห็นไหม
ไม่ยังระบาดนี่
เห็ดมันปูครับผม อืม
โอ้
ขาเห็ด
ปาด
ดอกเดียวผัดอิ่มครับนี่
โอ้
อืม
ย โอ้ย ขออนุญาตทวงเด้อครับผม
เงาเดียวได้นี่
พูดนะ
ดีไป
โอ้
อืม
ดอกแห้งแห้ง
เนียนครับเอาเป็นหนึ่งจิ้มแจ่วเนาะ
แม่นครับ
อืม
โอ้ยปวดโผเนาะ
นี่ครับ มันจะว่าเครื่องตาครับกอเดียว อุ้ยสุดยอดครับผม
อ่ะยังมีอีกครับผม เห็ดตะไคร้ครับ
เห็ดไข่กะอุ้ยออกอ้อมโพ่นเลยครับพี่
ยังได้อยู่ครับ
ปิ่นตำปนครับ พี่เบ้าจุ๋มนี่ เห็นปะ
ครับจุ่มไง
โอ้ยมึงแน่เน่าถิ่มมาวะ บ่ได้ครับ
ได้ก็ได้ครับผม
สองดอกได้บ่เนาะครับ
โอ้ได้อยู่ครับ
โอ้ยได้อยู่ครับ นี่
อืม
อืม
นี่แต่ขาเห็ดยังไงครับผม
แม่นปีนี้สังเกตเบิ่งหนึ่งดอกเห็ดสีดอกใหญ่ขาใหญ่ครับผม
แม่นครับผม
อุ้ย
อ๋อ
มาหมองนี่บานครับนี่ แต่กำลังบานใหม่ๆเนาะแข็งๆ
ครับ อ่ะเพิ่งกินล่าของบัวครับผม
โอ้ตัวนี้ไว้เป็นเสือครับผม นี่มันนี่ก็เป็นเสือครับ
เก็บของศาสตร์ครับมาเลย
อืมนี่เสือเพิ่นครับ
งูก็ต้องมานำกันครับ
เมียนหันเห็ดเผิงแนวนี้มาเห็ดระโงกมาครับผม
ไม่ใช่เลย ได้หรอ
ไหน เห็ดระโงกมาแท้ทั้งเทิง
อ๋อมันไงครับ เฮ็ดยังยังนี่
อุ้ยเผิงหวาน อุ้ย
มันขามันครับผม
นี่ครับ อืม ในเสือเพิ่น
พูดมาพูดเนี่ย
กำลังเดินเนาะ
อืม
สุดยอดแห้งครับนี่
นี่ดอกแดง
ดอกใหญ่แห้ง
อืมเฮ็ดผงทองคำครับ
เห็นครับตรงนี้ ดอกงามๆครับ
โอ้
โอ้ นะครับ อุ้ย
อุ้ย ไม่ยังระบาดเลย
เห็ดขมิ้นครับผมมึงเนี่ย พาด โอ้ ยดอกเห็ดบ่นี่ นี่ครับ
ร่างกายงามสา
อืม สุดยอดครับ
เอ้าบ่ได้ครับผม
หมุนบ่ได้ครับผม
ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะเฮ็ดทางนี่
มึงเนี่ย สามดอกจัวเต็มตาครับผม
แกงขาไล่ครับ
มีขาล่ายครับ อีกดอกหนึ่งครับกำลังงามเลย นี่เผิงกำลังสิออกว่เนาะ
ย่อยออกมองก็ต้องดอกครับ
อืม อืมที่ผมเขาทำมาแล้วครับดอกนี้
แกงแซ่บแกงหอมหวานนี่ครับ
นี่ครับ
ท่านบ้าดอกนึง
ใส่
นี่
อุ้ยมาแล้วต้นมาแล้ว อุ้ยเสื้อ
อืม ปลูกไว้นะ
อืมโอ้บ่ได้ครับผม ออกเป็นมูเลยเนาะ อืม
บ่ได้นุ่มครับ
บ่ได้ ได้สองดอกครับ
อืมขา
อืม
เอาสองหน่อยนี่ไปนี่
อืม มีดอกนี่เลย
โอ้ย
นี่ ได้เบิดครับ ดอกใหญ่
ใส่
ตรงนี้ได้บรรลุ
ตัวที่แห้ง
โอ้ยอันนี้แล้ว
ด้วยแล้วครับ
เป็นเสื้อ ผงข้าวเจ้าครับผม อืมยังดอกแข็งดีด้วยครับนี่ ผงข้าวเจ้าครับ บ่ได้ครับ
อะไร
บ่ได้ครับ
ไม่จอ
อืมแม่งจอครับผม เริ่มแล้วละนี่ มีงูขาวครับ
มาแล้วครับโอ้ยเบิ่งขาเพิ่นครับผม
ที่ละ ขาใหญ่แห้งครับ
หลากหลายสีสันเนาะ
แมนครับผมจากเหลืองจากขาวจากแดงครับผม
เอาเห็ดคาก่อนจักบาทก่อนครับผม
อืมครับดอก
ไปหนึ่งกินกับแจ่ว
แมนดอกมันกำลังงามขึ้นไหมเนาะ
ครับผม
อืมสีเหลืองบ่แล้วครับ บ่ได้ครับ โอ้ยจอหมดเลย
นี่เพิ่นเอิ้นเห็ดคกเด้อครับผมเอาไปนึ่ง
อืม
ครับ
เอาเป็นหนึ่งเอาไปแกงก็ได้ครับนี่ ดอกงามเลย อืมตอนนี้แทะเบิดครับ
แมงไม้ก็กินคือกันเนาะครับผม
แมนครับ อืม ดอกงามๆเลย มันขึ้นหน้าแล้วครับ
ได้บ่
ท้องเหลืองเบิดแล้วครับ
อืมเบิดแล้วครับผม
อืมนี่ก็ ท้องเหลืองเบิดครับ บ่ได้ครับ ที่สองดอก
หมู่นี้ ก็สิได้พาพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อครับผม
อืมครับ ฝ่ากระห้องหึ่มๆมากนะครับ ครับ
เอาละครับผมก็ได้เวลาสองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับแต่ว่ามีเสียงฟ้าร้องมานำว่าเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
จะสิตกทางใดละก่อนครับนี่
เอา ลุยป่าทางเหนือมื้อแรกครับผม ความได้ความหมานครับ
อืมประเดิมทางเหนือมือแรกครับผม
ครับ
หมานคือเก่าครับ
หลังจากกลับมาจากอีสานเนาะ
หมาน แมนครับผม แต่เฮากันยังหมานสารพัดเห็ดคือเก่าครับผมมีเห็ดกอแดงครับเห็ดเผิ่งทองคำก็มาแล้วครับพี่น้อง เห็ดขมิ้นเห็ดละโงกก็เริ่มเห็นแล้วครับผม
อืมเห็ดเผิ้งเขาก็มีเนาะว่าเนาะ
แมนครับ เริ่มหลากหลายชนิดนะครับเห็ดนี่
ครับ
อีกบ่นานเกินรอคิดว่าสิพึบทีเดียวแล้วครับนี่ สุดยอดแห้งครับ
อ่ะอลังการความหมานคือเก่าครับผมสำหรับมื้อแรกของสองบ่าว
แมนครับผม
เซาไข้ครับพาพี่น้องมาหาเห็ดเลยครับผม
แมนครับหาอยู่บ้านในสองมือครับก็เลยดิ่งขึ้นเชียงใหม่เลยครับบ้าน
แม่นครับผม
ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับผมมื้อนี้
เห็ดมันปลูกอะโพดโพใหญ่เนาะ
อุ้ยเห็นมันปูแต่ละดอกขาแต่ละขาโอ้ยสุดยอดครับผม
เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะ
เอาไปหนึ่งจิ้มแจ่ว
ครับผม
เอาไปผัดเนยก็ได้เนาะ
แม่นแม่นครับผมแต่ว่าส่วนมากฝรั่งนี่เพิ่นสิเอาไปผัดเนยครับผม
แมนครับผม
เห็ดมันปูยักษ์
เห็นดอกใหญ่ๆนี่ตั้งแต่เมืองนอกครับอยู่เมืองไทยก็มีกันเด้อพี่น้องเลย
ครับผม
ดอกใหญ่แห้งขาใหญ่แห้งครับผม
ครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นกับพาพี่น้องมาลุยทางเหนือเป็นมื้อแรกเนาะ
แมนครับผม
หลังจากหายไข้เซาไข้กับพาพี่น้องมาลุยหาเห็ดคือเก่าครับผม
แมนครับอาจจะบ่ได้ขึ้นภูสูงแห้งวันไหนครับผมเพราะว่ากำลังเซาไข้ใหม่ครับ
แม่นครับ
มื้ออื่นนี่บ่แน่ครับตอมออาจจะได้ขึ้นภูสูงครับผม
ครับ
ผลงานของมันนี้ก็ถือว่ามานเติบอยู่ครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมเนี่ยมื้ออื่นมันลุ้นกันว่าสองบ่าวจะพาพี่น้องมาปีนภูใดครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับมาต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับบ้าน
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับผมที่มาร่วมเดินทางกับสองบ่าวหาเห็ดกับสองบ่าวครับผม
แมนครับผม
ฮักสองบ่าวนี่ก็ให้ฮักโดนๆเด้อครับผม
แมน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับพี่น้องไปครับ
ไป